ครับผมสวัสดีครับกับนาย ออน ทัวร์ครับเมื่อนี้ มารับเหมาเฮ็ดไฟครับ กับอาจารย์นั่นครับ ครับบรรยากาศครับผม บรรยากาศโรงเรียนใหม่ครับ โรงเรียนน้องแอครับนี่ เพิ่งจะสร้างเสร็จครับ
ให้ยุ่งตัวนั้นตั้งดีไปเหยียบเขาเลย
เสือเขาไม่จับมือขวา
เอาตั้งด่านนะเอา
ไป
ว่าจะมันเหยียบดีได้แต่นะเดี๋ยวดีได้การ
เอาไม้มาเอาเล็กมา
เอาเล็ก
นี่
มันไม่ได้คลิปกับเราเล็กเนี่ย โอ้เราเล็กไม่ได้คลิปนี่ดิไปขอตามมาติดทอดดีได้เนี่ย
มึงจับเชือกสูงๆมึงจะปีนยันตึ๊บตึ๊บตึ๊บขึ้นเลย
มา ได้คลิปแต่แท้เลยเจ้า
คลิปมาสัมภาษณ์สักที
สายพวกนี้พวกเจ้าจะไม่เห็นเองว่า
ไปดีกว่า ไปเดี๋ยวดิเขาเอาตะไฟไปสักวัน อันนี้สร้างหัวมันเอาไว้ดีให้อยุดีเน็ต คือให้ตัวนี้ไปครับก็ดึงไปกว้านด้านซ้ายตัวนี้ขาดเพราะตัวนี้มันใส่อยุติอยู่อยู่ แต่ว่าสองเขตมันไม่ได้ใส่แล้ว แต่ว่าสายเด็กก็ใส่อยู่ตอนใส่น้ำ
ฮะ เห็นยังก็ผมไปเห็น
มันสอดขาไปเลยคือมันหันได้ตัวนี้แยกยากได้เด็ก
ไม่กี่ดึงได้มันต้องให้เจ้าของมันดึง
มันมีปีนมัน ไป
ต้องให้เจ้าของดึง
ไป
โอ้ยแล้วหมดโอ้ยมันหลอกก็
ไป
บ่ขึ้นบ่ขึ้น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาสิเอาไปออกเดี๋ยวเขาจะลองปีเบิ้งไม่ออก ปีว่าได้เหยียบตัวดีนะ โอ้หมดขั้นเลยใช่ไหม
หมดขั้นครับ
นี่
โอ้
นี่แป๊บเดียว
จับไม่ดีนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแล้วคือตัวที่ต้นครับ
อย่าเหยียบนะจะเหยียบ
หักดิ
อันแน่นอนว่าเหยียบพูดมันบ่หักหรอกเหยียบ
เชือกไว้ก็ได้ตามแล้วคุณ แทงมัน
นะ
ดึงกันไปวะ
มันดึงเชือกมันดึงฟังพูด
ระวังเด้อครับมันแห้ง เอง <laughs> ไว้รุ่นขึ้นต้นไม้บ่ได้
เดี๋ยว ต่อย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 นะคือ
ต่อยตัวไหนคือกัน
ย้อนไหมครับย้อนไหม
เอา เดี๋ยว
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ลงใส่หัวอย่าขวางด้วย
โอ้ยยากหมด
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
เอาเพียดขึ้นมาพี่ไหมเพียดเอาไหม
ขึ้นอยู่ ลูกนกขึ้นอยู่
เพียดเอาพี่ไหม เอา คือออกมาพี่ไหมได้ที่ดึงขึ้นไหม โอ้โห
มันขึ้นแล้วเด้นี่
ดึงกี่วะอาจารย์ ดึงกี่วะครับ
นั่นแหละครับ
โอ้เขาได้หอด10 ล้อ
เดี๋ยวจะไปเสียกลงมาเลยอาจารย์ลงมาเลย
ว่าอยู่
สิพี่ขึ้นเองเลยครับ
เสียงรถหรือเปล่าเตรียมเละอยู่แล้ว
ลูกก็จะว่าติดหัวมาไปหัวจะว่า เดี๋ยวจะขาดว่าเดี๋ยวว่าขาดตรงเนาะ
มาขาดมาขาดครับ
ขาดตอนใส่หนีได้ก็ได้
อย่าไปตีมันดูครับอันนี้ พอแล้ว จริงดูสิขาดครับ
หอมป้อม
นี่ครับ เมนูจุครับ
ซื้อกิน
ไป
อันแนว โดนๆจังได้กินนี่พัน
เนื้อสดๆครับ
เต็ม
หลายครับเลย
เบิ่งผักสวนครัวครับ
ผักอีตูก็หลายผักอีตูคนเอาหลาย
ผักคุณตู่ โอ้งามครับผักอีตูนี่
นี่ฝนตกมาอีกวันนี้ตุ้มเกิดอยู่ข้างใน
ผักสะแงะครับนี่ ผักสะแงะครับนี่ ผักสะแงะ
ฝนตกมานี่
เอาถ้วยมาเฮ็ดแก้วไปให้
เบี้ยน้อยคนใส่เบิด
นะครับตั้งกล้องไว้ก่อน
อีหยัง โอ้ลืมบอกก็ถ้วยมาเฮ็ดแก้ว ไม่ได้บอกให้เอาแก้วเด้ จุอย่างเดียวเลย
ตอนนี้อยู่อำเภอศรีธาตุครับ จังหวัดอุดรธานี
สิงโตไหม
ยอด ยอด เป็นไงซองมึงเฮ้ย
อะไรก็
ซองมึงเป็นไง
เป็นยังไง
นะ
ปกติเรื่อย
ปกติเลย มันก็บ่เด้งหากูวะ
เอาจากแล้ว
กูติดตามมึงไงดิ
บอกมาดิ่งบ่ได้ลงโดดอะไร
บ่
ลงคลิปสุดท้ายกันลุงบนไปลักจกเอาปลาในถุงกระเจ้าเนี่ย
โอ้ไปรัก เอา
มันรักจังได
เอาละเด้อบ่นี่เดี๋ยว
เอาอันตัวละ
ลุงกับ
จังไรปานนั้น
ลุงกับหลานเอาแล้วบาทนี่
โอ้
ตาก็ยัง
นี่ครับ
คลิปคลิป
แก้วคม
ก้อนให้ความโอ้ยให้ห่าง
ดับเครื่องไว้เนาะ
อะไรครับ จวดเลย
เฮ้ยอันพอดีแบบพักเลยว่าเราก็เลยสี่มาแต่ข้างหลังมาพักเลยมาห้องรอเราก็เลยแลนลงไปหาเรา
กินนะครับไข่ดังกว่านี้ โอ้สุดยอด เฮ้ยในการ
บดคือเบิ่นสารน้ำเพิ่งมาด้วยวะ
มา ลุยเข้าไปเข้าไป
ยำอยู่บน
กินไหม
หัวใจมัน
โอ้สุดยอดตัวนั้นครับน้ำแสบเลย แสบอีหลี จูเนื้อ
โรงพยาบาลก็ได้มั้ง
ลุงห้องสี่บ่
ฮะ
มืออื่นคือมือจังมาเอารถไถบ่ จะเอารถแทเลอร์มาเปลี่ยนยางพร้อม
เออนั่นแหละพอแล้วท่านเรา
<coughs>
ยังไง
ไม่ได้ลงไปไม่ได้ลงไปถาม
เฮ้ย เดี๋ยวไปซื้อมาครับ
ถึงโตทั้งหมดเนาะ
ลุย มาพี่น้องมาลุยน้ำกัน
มันก็ขึ้นอยู่กับเราต้องลงคือเก่าหั่นล่ะคันเราซื้อแล้วก็ราคาทำนี้ก็เอาคือพร้อมว่าเขาบอก
คักนี้
คันเขาจะได้3,500เนี่ยเขาก็เฮ้เขาเอาเฮ้พร้อมเด้อแล้วก็ พร้อมตีเด้อนำเนี่ย
ยอด กินเลย
เออ
กินมาหมดเลยกินมาตกลงตกมาอิ่มเลย มาแต่บ้านน้าบ่อนเลย
เราซื้อ
เอาเลย
เขากินนะเอา
ไปซื้อยาหยอด
เซื้อเขา
ยาหยอด ปวดขา
กินมากินอยู่นะ
ยาแก้ปวดขา
โค้งน้ำ เราจะปวดจังเลย เอาลงไป เขาแล้ว เขากินเหล้าเนาะ
น้ำมันเอาลูก
นี่ไง น้ำถัง ไป
ที่แล้ว
จังเลยรวมคุ้มรถ
เพราะแม่นอันนั้นเปิดก๊อกไส้บ่
บ่
เฮ้ยถังนี่ไงบ่ ถังบ่ว่าที่ให้ร้านบ่
มันไปนะครับ ให้ลงไปถามเขาเบิ้ง
ปลูกหรือว่ามันเฮ้ย
บอกว่าต้องการก้อนน้ำมันแล้ว
คอนไว้ติ
ก้อนไว้ทุกมือหมดละ
เอาคือมีน้ำคือมีน้ำ
ฮะ ใส่ น้ำยัง
น้ำปลูกมัน
ปลูก เอาน้ำไปที่ไหน
ปลูกมันฝนตกบ่อยู่นี่
ไว้
ตกเป็นหลายมือละละได้เป็นอาทิตย์ละละบ้างอันต้องวางเป็น
ตกแล้วเนาะ
แสบสุดยอด
ตกจนอึ้งกินอึ้งจนขี้ข้าน
ฝนเป็นลมมันละ
โอ้ยสมองไปได้กินกัน
นั่นแล้วซื้อตลาดเนาะเอาเขาเอาอึ้งอยู่ผีไปขายเนาะ
มีห้องแต่เอาน้ำบ้านห้อง ก็ได้กินนี้อีก
มื้อนั้นเขาก็ไปไต่อยู่ มื้อ พายุเขา ไปไต่มือเป่าเนาะ บ่มีแนวตักแนวหยัง ได้มันจักห่วยเกือบ2 โลละ
โอ้ย ตาโปเนาะ จับเอาเลยครับ
เห็นอยู่น้องสาหลายๆหรอก
ตัวนี้ต้องสายจะไปเอา ซึ่งมันน่ะวิ่งมันขาดเป็นขั้น เอาตัวไก่ขวบตัว
ย่างไปเห็นขาวอ่างลางอยู่ ย่องไปย่องไปมัน เกือบผ้าเหมือนรูดหอดน้ำตาเรื่องข้อปับ
อย่าเพิ่งเลย
อมแล้วดูด นั่น
อ้าวแม่นอีหลีวะ
อมแล้วดูดแต่ยังวะ
ตัวให้เครื่องนี่ตัวนี้ดีให้ เครื่อง
ตัวเอาเครื่องบ่
เออ ให้ตัวไหน
บ่เครื่อง
เอาให้ตัวใด เอาไว้ให้หนัง เขาสิไปเฮ็ดประโยชน์ แล้วมาจอดกันหวงหน้าบ้านไว้ อันนี้ราคาคนไหนอยู่ ถังอะจักไปใส่ถังน้ำมัน
โอ้ยหลานเฮาเนาะ มันเล่นมันก็หันมาหันไปหันมามันก็ โอ้ ครับ
ฮะ
ไม่
เออแม่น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 
มันจังซื้อมาอีกเนาะ ซื้อมาอยู่นี่มันไล่แมงวันวะ ทำต้มปลามันขึ้นนี่ ที่พอเอา
เออปลา เศรษฐีแมวยังขี่หินตายมันแท้
เขาก็
ซ้ำต้มปลายังห่อไปอีก
ต้มปลาผมสิเอาถ้วยไปเจ้าถ้วยไปขี้ข้านนับกับถ้วย
เรียบร้อย
อันบ่มีควายกันหรอกครับ
จะยิงเลย
โอ้ ปลาท่านน้องเอาเลยโอ้มีละปลาเนี่ยถามผมเบี้ยตัวนี้สุดยอด
ค่อยดังมันนี่
ปลาขาวเบื่อสุด
ยังก็ 30 กีบ
ปลาขี้ริ้วปลาขี้ริ้วบอกเอาไปปลาขี้ริ้ว
เดียวกันนะ
มัน
ขี้ริ้วพี่น้อง
เอาก็มีรอบแรกเขาก็เปลี่ยนมาแล้วผู้จักเขา
จะปั้นนะบอกปั้นเดี๋ยวปั้นเดี๋ยว จะไล่ไว้
เขาเอาเรื่องเรายัง
หอมเลย
เนี่ยขาเนี่ยขาจะมีได้ปวดตัว
ขาย
ปีหน้าต้องไปถ่ายคลิป ยังก่อน อ่างเอาปลาโดบ่ เอาปลาโด
เมื่อนั้นน่ะ
รู้เท่านั้น
โลละ50 บาท แต่เขาก็ ได้อยู่40 บาทไรเขาขาย50
ผมว่ามีจักกำเนิดก่อนหัวหน้าเรื่องผมว่าประมาณไม่เกิน
เอาปลาโดยัง
เขาขายนะ50
ครับแล้ว
3,500นี่พอซื้อบ่
จากเรือยังบ่ได้เห็นเนาะแต่ว่ามีสมว่าซื้อของมันอยู่ว่าซั่น
2,000
2,000 3,000
คือผู้หญิง
เนาะว่าของที่เขาว่าเป็นแบบไหน
เนาะจักอัน
ย่อยใหญ่บ่ โอ้ยยกไหนไม่คมไม่ยกเลย โอ้ยยกเลยเนาะ
เอาบ่ยากนี่ เขามีบางแล้วเราก็ ไม่ออก มัด ก็มาแล้วมัดมัด มาฟังเลย ซึ่งเขา
2,500
เดียวเท่านั้นเนี่ย
ปลาว่าเป็นตันบ่
ปลาไทยกับมิตรรุ่นนั่นล่ะ
ว่า
มันใหญ่ได้หรอ คนมาจากที่นั่นก็นั่น
แจ่มไปได้ขึ้น
ปลากด
แซ่บอยู่
ปลาข้าว
ว่าเดี๋ยวว่าเราทราบเพื่อว่าเอาไปไทยไปแม่ค้าเขาเลือกไป
ผมมีคนสั่งก็เดือนไม่สั่งแต่ปลาข้าว
ไปประทาน
ไปเห็นไปไทยเบยว่ะ
นี่ตัวใหญ่นี่ไหน
มีตะไคร้ทั้งหมด
งั้นว่าเอาไปไทยน้ำเลือดให้เขาเลือก
โอ้ยไปอยากกินญี่ปุ่นแล้วอยากกินที่บ้านเราขึ้น ซื้อมาสองไม้ยังได้กินอยู่
มันพออยู่ที่
โอเฟอร์ สวัสดีครับรอยเลือด
สบอเราบ่เฮ้ย
รอยเลือดรอยเลือด
เฮ้ยเฮ้ยหัว
นี่
โอ้ลูกมา
แท้ ของแท้นะ
ไล่ เอาผ้าขาวม้ามาให้หน่อย
นะแค่ยัง
ไอ้เดี๋ยวลงลุย
ว้า
ใส่ผ้าขาวม้าลงลุยเลย
อ่า
เออ แม่นบ่
เดี๋ยวมันติดอันนี้มันจะบ่ใช่ได้โดน
อ้าวถอดออกถอดออกโควิดมันถึงแดดแล้วมันนอนอวยสวยอยู่หุ่น อยู่หน้ารีสอร์ท
โอ้ยลงอีกว่านี่เจียวนี่
เพิ่งบ่
เจียวเจียวแล้วอยู่ผมมึงแล้ว เจียวลงเลย
เอาต้นหอมคุณมีจะเส้นวะ
มีหวงก็อยืนน้ำแก้วล่ะครับ
ฮะโอ้ย
รอยเลือด
เจียวลงหลายๆท่าน
จังสิจังสิ
อยากสุดผู้นึง
โอ้สุดยอดเลย
เอา
เซี่ยวไป
สุดยอดครับ
ผักหวานบ่
สุดยอด
ผักหวานบ่
บ่ละตัวนี้ละ
คือว่าสุดยอดสุดยอดคือผักหวานเด้
แซ่บแซ่บ
มุกไปว่าไรนี่มุกเฝือดแล้วบัดนี้
โอ้หอมหินหอมไอ้
บ่
เอา
เอาใส่แง่ใส่บ่
บ่ถือกัน
บ่
ถืออยู่
ไม่เอาใส่เลยมันกระเถือกแล้ว แดงจึงคือกันแล้ว
จะเป็นโง่กันนะบ่ได้ถามกันเฮ็ดให้กินรวด
เอาได้กันนะครับ
รู้จักใจกันแล้ว
อยากกินหยัง
เออแสบอีอาจารย์หอม
หอยหอม
ก็เขาก็ตัว
ตะไคร้
หอมตะไคร้ครับ
ตัวเฮ็ด
โอ้สุดยอดเลย
เฮ็ดกินจังได
กินแล้ว
กินเลือดบำรุงเลือด
เขาเฮ็ดถาดิ เขาถาตัวมาเฮ็ด
กินเลือดบำรุงเลือดนะ เฮ้ย เขาท่าว่ามันเรือห่างพุ่นน่ะ